เอาให้เราอยู่นัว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 สวยสวย ไม่มีที่จุ๊บไม่มีที่จุ๊บเพื่อนกูไม่มีที่จุ๊บเพื่อนชนะได้ยังไงวะไอ้สัส
หมดแล้วเพนเกาะเอดีในตัวหมดเลยไม่เหลืออะไรแล้ว
จะมีเล่นรี่ไหมนี่
เอดีไม่มีนะ
เอากล่องไปดีใครเมีย
ไอ้โลมไปรอลงปูนโลมโลม
ไอ้ใครเอากองอีเอาที่นั่นคือ
เฟรม
หนึ่งสี่หนึ่งสองเขือ
เฟรมกับโลมไปรอลงปืนไปรอลงปืนไปเลยไป
ได้ได้พี่ได้ได้ได้
ตรงนี้เลยไป
มามามาวิ่งนัววิ่งนัว
มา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 ใจเย็นมาตรงกลางโลมตรงกลางก่อนเร็ว
พี่ผมขอยืมไม้หน่อยได้ไหม
ไม่กูให้โลมมันไปเออเดี๋ยวโลมมันไปจัดการไอ้โลมมึงก็ไปแอบสิไป
เออแป๊บนึง ไอ้กูกูกูขอถามพวกมึงมึงมึงตอบกูตรงๆนะไอ้ที่กูพูดไปทั้งหมดอะมึงมีใครที่ไม่โอเคกับที่กูพูดไหม
ไอ้เหี้ย
โอเคมึงเขือกูกูอยู่ข้างมึงเสมอเว้ย
มันโอเคหมดมึงไม่ต้องถามเลย
ไม่พี่ไม่ดูพี่ดูคนในแก๊งถ้าถ้าไม่โอเคกันจะไปใส่สูตรมาทำไมอ่ะ
อันนี้อันนี้กูไม่อันนี้กูพูดตรงๆนะไม่ว่าเราจะอะไรแล้วแต่นะแต่ไอ้เขือมันก็อยู่ข้างเราเสมอนะไม่ว่าเราจะถูกหรือจะผิด
เอาง่ายๆคือมันเราเหลือกันแค่นี้เราก็ต้องรักกันเว้ยเหี้ย
เสมอ
มามามา
เพราะฉะนั้นเราบวกกันเลยเพื่อน
ก็นั่นแหละ
เอาไม้มีสอง
เพราะฉะนั้นเราวงนัวเลยเพื่อน
ไปทุกคนวงนัวมาต่อร้อยนะ
เอาไว้ไอ้ดอกลูกท้ายไอ้ดอกลูกท้าย
ใจเย็นเรา
พี่พี่เอลใครสูงบ้างวะทำไมวันนี้กูพี่เอลสูงจังวะ
ไม่มีมีแต่พี่เอลสเล็กเลย
ไปเว้ยวงนัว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  พี่ชายผมขออนุญาตวงนัวนะพี่ ขออนุญาตวงนัว
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันอย่าถอยอย่าถอย
สองหนึ่ง
เอาเลย เอาให้เราอยู่นัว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 สวยสวย
ชุบอยู่ชุบนี่ชุบหน่อย
ชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ตายเออ ชุบเพื่อนนี่ชุบเพื่อนนี่ต่อยให้ต่อยให้ต่อยให้ไอ้กูตายกูตายลง
ไอ้บ้าตายบ้าตาย
เฮ้ยโอ้โอ้เพื่อนมาเพื่อน
เพื่อนตายเยอะจัดเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยก่อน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 เว้ยมานี่ขอพูดพูดกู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 
ชุบนี่ชุบนี่
พูดกูก่อน
พยายาม
กันให้
นะไม่มีเอดีนะ
ชุบดิชุบดิชุบดิ
ผมไม่มีเอดีพี่
ขอคนแรกไปดูชุบหน่อย
โอ้กูโดนยิง
ตามไปตามไปตามไป เฮ้ยเต้นกันมีปืนควักปืน
เดี๋ยวช่วยไม่เรื่อยๆเดี๋ยวช่วยไม่เรื่อย
ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
ไม่ได้ชุบ
กูไม่มีพี่ยกกูไม่มี
ไม่มีที่ชุบไม่มีที่ชุบเพื่อนกูไม่มีที่ชุบเพื่อน
กรอบแล้ว
กันให้ขยะ
ชุบชุบกรอบแล้ว
มาชุบต่อนะ
โอ้ตายห่วยถ้ากูมีที่ชุบนะไอ้สัตว์ชนะไปแล้วเนี่ย
ตายหมดเลยตรงนี้ตายหมดเลยผมปิดตรงชุบหกหกตัวหกตัว
เออไปเอาชุบก่อน
ผมไม่มีผมไม่มีที่ชุบพี่
มึงก็ไปปิดเลยมึงไปเล่นเลยไปเล่นเลย
พี่กึ่มพี่กึ่มไว้ใจผมผมปิดมาหกตัวแล้วตรงนี้ตายตาย
มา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 
พี่ยกไว้ใจผม
ไว้ยังเออมึงเอาเลยมึงเอาเลยบูทกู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  สวย อ่าไล่ปิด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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ยังไม่หมดสวย
ค่อยๆปิดค่อยๆปิด ค่อยๆปิดค่อยๆปิดค่อยๆปิด
ตายอีกพี่ตายอีก
เออสวยไม่ต้องพูดเยอะค่อยๆเล่น
สวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกเห็นไหมให้ใครมีมีดบ้างใครใครเอามีดไม่ได้เอามีดเก็บตู้
ช่วยกูหน่อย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  ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
ไปกูไปกูเองกูเองลบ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 
เฮ้ยเสียงดังทำไมเรา
เพื่อนตาย
ใจเย็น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 ออกมาออกมา
อุ้ย
พี่โอเวอร์ครับวันนี้ผมต้องขอโทษนะพี่เพราะว่าวันนี้มันน่าจะเป็น airdrop วันสุดท้ายของพวกผมแล้วนะครับพี่โอเวอร์
พี่โอเวอร์อะไรอ่ะ
เขาไม่ได้ชื่อโอเวอร์แล้วพี่โอ
เออเออเออพี่พี่อะไรอะแก๊งอะไรอะ
แซนแซนชูรี่แซนชูรี่เหรอ
เบสอยู่ป่ะเมื่อกี้พี่เห็นไหมไอเบสไอเบสไอเบสคือ
อันนี้ใช่ครูสอนภาษาอังกฤษปะ ฮะใครถามพ่ออ่ะ
ชนะได้ยังไงวะไอ้สัส
หมดแล้วเพนเกาะเอดีในตัวหมดเลยไม่เหลือเลย
แล้วจะมีเล่นรี่ไหมนี่มึงเหลือกันไหมนี่
ไม่เดี๋ยวผมไป
เอางี้พี่โยพี่โยผมผม
ไปเลยผมไปเลย
ผมมีเงินนะผมเป็นคนผมขอเป็นหน่วยโอนเงินให้เพื่อนจากค่าบัตรประกันได้ปะ
ไม่ได้ครับ ต้องเข้าไปเล่นนะต้องเข้าไปเล่นนะ
เอาไม่ได้หรอผมบอกเป็นหน่วยโอนเงินค่าบัตรประกันไม่ได้หรอ
มึงก็อยู่ในตู้ไงมึงก็อยู่ในตู้โอนให้เพื่อน
แล้วแต่เลยแล้วแต่
อ๋อที่มัน
แล้วแต่
เล่นวันเล่นวันนี้เหรอครับเล่นเล่นวันนี้เหรอ
ใช่เล่นวันนี้สองทุ่มเอ้ยไม่ใช่
หลังลีหลังลี
หลังลีหลังลี นี่กูบอกแล้วมันรักกันปะมึงมึงเข้าใจว่ามันรักกันปะ
อ๋อก็ไม่เป็นไรนี่
เอ้ยขอไอ้
ก็มันไม่ไม่มีเหมือนกัน
ขอโทษด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
สนุกนะพี่สนุกนะพี่นะครับ
ขอโทษครับ
เฮ้ยไม่ไม่ต้องเช็คชื่อเลยไม่ต้องเช็คชื่อไปไปไปหาจอร์จก่อนสภาสภา ไม่ต้องเช็คไปไปไปไม่ต้องเช็ค
พี่แย่งพี่เกอร์มึงทิ้งกูเลยนะไอ้สัตว์อย่างเงี้ย
ฮัลโหลครับ
สู้ๆนะ
ครับครับผม
เขาไม่ได้บอกมึงครับพี่ยศ
กูรีไปเจ็ดอ่ะ
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
กูรีเจ็ดอ่ะ
เลยไม่มีกูไปซื้อเพลงที่สภาก่อนแล้วกัน
เดียวเลยอ่ะสวย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงบอกมึงบอกไปก่อนนี้ว่าไม่ต้องเอาของเก็บนี่ได้เล่นแล้วเนี่ยนี่
ไหนๆช่วงนี้เป็นช่วง talk อันนี้ talk talk show คุยโวกันเลยมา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 โวกันหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
ปิดเท่าไหร่บ้างไหนปิดเท่าไหร่บ้าง
กูงงไม่
มันรักกันดีอุ้ยกูบอกแล้ว
ปิดเท่าไหร่บ้างใครเก็บเท่าไหร่บ้างไหนพูดดิ
กูกูว่าเราเราเรา
ฮัลโหลฟังกูนะ
มึงมึงต้องมึงต้องเหลืออาวุธไว้ชิ้นหนึ่งในตัวนะแล้วก็
เก็บเท่าไหร่ไม่รู้แต่กูไปเก็บอาวุธแป๊บนึง
ว่าว่าเอาออกมาเรียนเลยอาวุธอะบัตรประกันมันคุ้มครองหมดเลยถ้าเป็นอาวุธนะ
พ่อมึงเอาปืนมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
เออ
บ่ใช่บ่ใช่
ไม่
เผื่อมันเผื่อมันจังหวะจนต่อที่ไม่มีเงิน
แล้วถ้า
อาวุธหายหมดนะ
แล้วถ้ามันหายอ่ะ
ไม่เป็นไรแรงรับได้ปล่อยมันแรงมีตังค์
ไม่ไม่มึงมึงเก็บไว้เลยเอาแค่อันเดียวเอง
ปืนนะกูเอาไม่เราเอาไม่
นะแลนเราเราวิ่งไปหม่งมันอยู่แล้วเว้ยเจ็ดต่อสี่สิบต่อลงไปหม่งมันอยู่แล้วเว้ย
ใครมีสนับอะไรก็เอามาออกมาก่อนเด้อ
นี่ไอ้กองสนับออกมาเล่นอันเดียวนี่ไอ้เขือ
เออกูเอาสนับมาเล่น
เฮ้ยแล้วกูถามจริงมันทำไมแบบเรารักกันขนาดนั้นเลยไม่แพ้เลยเหรอวะไอ้สัส
ไปโรงแรมแม่โรงแรมด้วย
จะได้คุยด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกท้ายโคตรหนุกอ่ะไม่ใช่มีลูกท้ายพูดผิด
ไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ยไม่มีรถป่ะ
ไปด้วยไปด้วย
รถอยู่ตรงไหนวะ
มึงสุดครบ
รถอยู่นี่พี่
มาเลยมาเลยรถเราอ่ะ
รถรถมึงขับลัมโบคันนี้ไม่ใช่เหรอพี่โอ๊ค
ลงลงลง
พี่โอ๊ครถมึงจริงไหมน่ะ
ไปเลยไปเจอกันแลนเลย
โอเคครับ
สนุกไหมคนดูเนี่ยเล่นนี่มันสนุกเว้ยมึงสนุกไหมกูถามจริงเนี่ยอะถ้าพวกกูเป็นแบบนี้สนุกไหมมันสนุกเว้ยเฮียมันมันจะขึมกันไปเกินว่าไง
เก็บหมดแล้วเหรอพี่
เก็บหมดแล้วไอ้เฮียเอดีไม่มีชุบเลยอ่ะ
โอ้ยเฮียมึงก็เก็บกลับไม่กล้าเหลืออะไรด้วยว่ะไอ้เฮีย
เหลือแล้วละกะไอ้เฮียกะแบบเออเล่นไอ้เฮียแต่เสือกชนะเนี่ย
เฮียแต่กี่ชนะได้ไงวะไอ้สัส
เออ
เฮียโคตรเก่งเลย
ชนะชนะเพราะอะไรเพราะไม่มีตอสไง
ฮะฮัลโหลมึงใส่กันเองทำไมอ่ะ
เอามาคนนอกแก๊งเป็นไร กูบอกให้นะถ้าวันนี้ถ้ามาสมมติว่าสล็อตกูสี่สิบแล้วกูเล่นยี่สิบแล้วชนะนะไอสัตว์มึงหูมึงดับแน่แล้วกูบอกให้ หูมึงดับเลยแหละ
โอ้นี่พี่อำนาจเหรอพี่ยก
เออ เออพกอยู่แล้วครับ
เปลี่ยนชื่อแกงแล้วพี่ยก
เฮ้ยไม่ได้ไปตู้บ้าน
เก็บไม้นึงไม่ผมจะเก็บไม้
เอาจะไปเก็บที่ไหน
นี่เลเบลไง ชื่อแกงเลยไหมพี่ยกพี่แกงเก้าสิบองศา เอา
อย่างน้อยก็โอ้โหหกสิบใบเลยว่ะตั้งกี่วันวะเนี่ยกูกะว่าสักร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบวะเนี่ย
กูกะว่าต้มเปื่อยกูก็เอาต้มเปื่อยจริงๆอ่ะ
คนดูกูถามจริงมันมีทัวร์ลงรีแบบพร้อมไม้ลั่นช่วยพวกกูปะ แบบแบบเจ็ดคนพร้อมลั่นอ่ะมีไหม มีว่าแบบขอไม้ลั่นเลยอ่ะ ขอแบบว่าไม่อะตายอ่ะคือมึงเข้ามึงไฟปุ๊บมึงห้ามไปโมงอ่ะแต่มึงต้องด่าให้สุดก่อนอ่ะ ตายค่อยว่ากันอ่ะ <laughs>